วันนี้ธรรมศาสตร์ตั้งมา 91 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันสถาปนา ถามว่าธรรมศาสตร์ทำอะไรให้กับสังคมไทยบ้าง ธรรมศาสตร์เปลี่ยนแปลงอย่างไร ในสถานการณ์การเมืองไทย ในประเทศไทยที่มีความเปลี่ยนแปลงมีพลวัตสูงมาก ผมสุรพลนิติไกรพจน์นะครับ นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เคยทำหน้าที่เป็นอธิการบดีธรรมศาสตร์มา2สมัย เคยเป็นคณบดี ทุกวันนี้ทำหน้าที่ดูแลในเรื่องแนวทางทิศทางการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมอยากจะเล่าให้ท่านฟังสั้นๆว่า 90 ปีของธรรมศาสตร์ 91 ปีในปีนี้เนี่ยธรรมศาสตร์ปรับเปลี่ยนอย่างไร บนสังคมที่เปลี่ยนไป บนสังคมซึ่งมีความขัดแย้งสูง บนสังคมซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทต่อชีวิตผู้คนเยอะมาก บนสังคมซึ่งรับว่าประเทศของเรามีปัญหาเศรษฐกิจ มีปัญหาการเมือง ในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นสูง ธรรมศาสตร์ได้ทำอะไรให้กับสังคมไทยมาบ้าง และต่อปัญหาเหล่านี้ ธรรมศาสตร์คิดว่าอยากจะทำอะไรต่อไป พบกับผมสุรพลนิติไกรพจน์นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในแพลตฟอร์ม TU Next นะครับ